สวัสดี สบายดีทุกคนทุกท่าน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แดดแท้โว้ย มื้อนี้โว้ย มื้อวานบ่ต้นคลิป โอ้ย ฮะ บ่มีไผอยู่ ครูโน่ เอ้า มึงมาปะลูกมึงไว้ในนี่ติโน่ <laughs> คิดถึงแต่เรื่องเมื่อคืน ย่างมาในไส อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศของบ้านนามงเนาะ หลายคนหลายคนถามว่า งานน่ะจัดมื้อใด วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า วันเสาร์พี่น้อง สิจัดงานวันเสาร์เนาะ
คือได้มาคนเดียว
มาผู้เดียวนี่แหละ ไปไสก็ไปคนเดียว เริ่มสิโสดแล้ว เอ้า โส เขาสิบ่ตีกูบ่ <laughs> สิมาหาว่าโสดอยู่แถวนี้ แล้วใส่ลูกหลานคำแพง
สบายดีพี่น้อง ทุญาไหมลูก ทุญาไหม
เอ้า สิไห้หาติกูเบิ่งทรง ไผก็นอนในนอกในโซ
กล้องเลย
โอ้ย
ใช่ ตูน
หั่นแหละ กะบางคนกะเบิ่งคลิปแล้วกะบ่ได้ฟังอิหยังหั้นนะ จ้องจับผิด ในส่วนนี้ก็บ่ได้สนใจดอก จับผิดหยังบ่ อ้าว เฮือนก็คือจั่งว่ามีเงินมีเฮือน มีเงินสร้างเฮือนหลังบักใหญ่ ปูกระเบื้องงามคักแน่ พี่น้องเอ๋ย อันนี้มันก็บ่แม่นเรื่อง มันบ่แม่นเรื่องของเฮา ถ้าเฮาสิเว้าไปมันก็สิผิด เดี๋ยวเฮาสิถามเอื้อยลาวซะก่อน ลาวสิให้เว้าบ่ คันลาวให้เว้าแล้วสิเปิดปากเบิด ว่าเฮือนนี้น่ะเป็นของไผเนาะ <laughs> เดี๋ยว
ถ้าฟัง
ถ้าถามลาวก่อนเด ลาวมาเลย เดี๋ยวสิถามลาวให้ เอื้อย เฮาเว้าได้อยู่ว่าเฮือนนี่เป็นเฮือนไผนี่ สิว่าแนวนี้ กูสิย่องเบิ่ง <laughs> อ้าวหลายคนว่าอิหยังเกาะ บ่แม่นหลายคนดอกบางคนน่ะนะมันว่ามาตั๋วมาหลอก ให้อั่นโอนเงินช่วยนู่นนี่นั่นสร้างภาพให้คนสงสารอุ้ยบ่ได้สิมาเป็นบ้าหมากไม้ว่ามานั่งไห้นอนไห้อยู่บ่ก้มขาบไห้อยู่อุ้ย
ให้บ่เสีย
บ่มีเขาก็บ่ได้เป็นบ้าปานนั้นดอกเด้อคนนะสิมาก้มไห้อยู่เดี๋ยวสิไปถามเอื้อยเพิ่นก่อน
ไผสิเฮ็ดเป็นเนาะไผสิเฮ็ดเป็นห้องค่ะ
บีบน้ำตาบ่เป็นน่ะกูจักกูสิไปคิดหาหยังกูจั่งสิมาบีบบ่แม่นนักแสดงเก่งปานนั้น
บีบ คือยังไหมปีปลายพอดีเก็บพอดียากพอดียากพอดีเมื่อย
อะหยังอันนั้นน่ะ บ่ข้าวหรือรำปะๆๆฮะเลาอยู่ไสก็โอ้เออนำมาโลดเออเลาลงไปวัดบ่เดี๋ยวสิถามเอื้อยเลาก่อนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
มันไกลโพดบ่หวาน
พอดีปู่
กูย้านมันไกลโพดแล้วย้านบ่ได้ยินเดี๋ยวนี้นะบ่บอยซื้อไมค์หน่อยโอ๊ยบ่ใช้ดีกว่าพี่น้อง
มันบ่ธรรมชาติ
เดี๋ยวมันสิเป็นอันคล้ายๆแบบรายการโทรทัศน์เนาะติดไมค์อยู่จักอิหยังยุ่กๆหยักๆอยู่อันนั้นก็สิเป็นครูโน่เนาะที่มาถ่ายมื้อทำอิฐว่าวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือ
อืม อืม แต่ก็ซ่องเฮามันเป็นซ่องน้อยเนาะ
น้องไข่ เออแล้วบัดนี้กับคนก็บ่ค่อยเห็นหลายปานใด
อืม
มาเข้าเรื่องเลยพี่น้องเราถามเอื้อยเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนตรงนั้นนะตัวเราเองก็บ่แม่นอันเรื่องของเรานะเราเลยบ่กล้าเว้าเนาะแต่ว่าคนในบ้านนี่ไผๆก็รู้เนาะหลายคนก็ถามมาว่าอาศัยบ้านใครอยู่บ้านคนอื่นบ้านคนอื่นคือไผว่าซั่นนะถามมานะบอกแหน่เอื้อยบ้านคนอื่นนะบ้านไผเรือนไผหลังนี้นะ
อันนี้นั่นเฮือนหลังนี้น่ะเป็นเฮือนผัวของขาน้อย
ฟังคักๆพี่น้องเป็นเรือนของผัวเก่าเลา
เป็นเฮือนของผัวเก่าของขาน้อย
แม่น
และขาน้อยนี่ได้เอาผัวใหม่เพิ่นละบ่ให้ขาน้อยอยู่เพิ่นละบ่ให้ขาน้อยอยู่เฮือนหลังนี้น่ะบ่ให้มีสิทธิ์มีอำนาจหยัง
แม่น ถ้าเกิดว่า มีอันผัวเก่าเพิ่นมามื้อใดก็คือ
ถ้าว่าเพิ่นผัวขาน้อยมามื้อใดผัวเก่าน่ะเพิ่นก็ไล่ขาน้อยออกหนีขาน้อย
ไล่ไปมื้อใดก็คือได้ไป มันเป็นจั่งซี้พี่
ขอบอก
น่ะอาศัยอยู่
น้อง
ก่อนเลยจะถามต่อไปอีกว่าผัวเก่าอยู่ไสหยุด
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ให้ข้อยบ้านเมืองเอื้อน้องเขาเจ้าก็ให้ข้อยหนีแต่ขาน้อยนั่นบ่มีหม่องไป
<laughs> ตัวนี้เนี่ย
ก็เลยอยู่ซะก่อนเนาะเอื้อย
ขาน้อยก็เลยขออยู่ก่อน
อืม
เฮ็ดแนวใดเนาะมีสองทางพู้นแหล้วเนาะจั่งว่ากัน
นั่นแหละเอาหามเอ้ย
หั้นแหละพี่น้องเอ้ย
คันว่าบ่มีหม่องใดอยู่กับขาน้อยก็สิไปหาขออยู่เถียงไร่เถียงนาเขา
หลายคนก็คือสิ หลายคนก็คือสิอยากอั่นรู้ความจริงน่ะเนาะเออเรือนคืองามแท้ปูกระเบื้องคักแน่คืองามแท้ประมาณนกมาให้อั่นขอเงินอยู่
งามหาเพื่อนเขาพี่น้องเอ้ยขาน้อยขออยู่
นี่คือเรื่องจริง
ก็คือความหมายว่าเรามาเอาผัวใหม่แล้วยังบ่มีหยังหั่นนะ
อันผัวเก่าของเราน่ะก็เป็นลุงของคูโน่ เป็นลุง
เป็นลุง อ้ายของตาเขียว
<laughs> อ้ายของพ่อ แท้ๆนี่แหละเนาะ
หากบ่ต้องถามถึงดอกว่าเพิ่นไปไสนะพี่น้องเฮาบ่บอกดอก
พอดีอัน อันบ่สะดวกตอบเนาะ
บ่สะดวกตอบ
กะ เอื้อยเพิ่นนี่ก็ เอากับอ้ายเพิ่นแบบนี้นะก็ได้น้องสองคนน่ะแม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
โดย
อะไรก็ได้น้องสองคนหันแล้วก็น้องไข่ดาวเพิ่นก็ป่วยแล้วก็เสียเลยหั้นเด้
โดย
เนาะก็คือตามนั้นแหละพี่น้องเข้าใจกันตามนี้เนาะเป็นเรือนของผัวเก่าแล้วเรามาขออยู่ตอนเราขึ้นมากรุงเทพนี่เราบ่มีบ่อนอยู่เด้
โดย
เพราะว่าป้าไว้ก็บ่มีไผอยู่แล้วก็เรามาเราก็อยู่คัน ลุงมาก็แม่นเราก็บ่ได้อยู่ จบ
โดย
นั่นแหละ ที่จริงน่ะแต่กี้ ก็มีสิทธิ์นำกัน ก็มีสิทธิ์นำกันบาดนี้นะอุ้ยไผไปจับกล้องไหมน้องเดือนเร็ว <laughs> ให้มันไปหาชายทางอื่น ที่จริงก็เป็นเฮือนเอื้อยเพิ่นนั่นแหละนำกันพอที่นี่แหละ ก็ เพิ่นไปอันมีครอบครัวใหม่ว่าซั่นซะแล้วก็เบิดสิทธิ์
ก็แม่น
ในโตของเพิ่นก็ได้
เฮาก็บ่เข้าใจนำเรื่องของผู้ใหญ่เนาะ
อันแรกก็โอ้ยซะเลย มื้อนี้เราก็สิเอาเงินมามอบเลยนะ มีอันผู้ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาทำบุญแต่ก็ยังมีอยู่ได้เพิ่นก็ถามมาว่ามื้อใดมื้อใดอันสิทำบุญนะ วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์
วัน
ตั้งวันเสาร์จะทานวันอาทิตย์
ตั้งวันเสาร์
<coughs> วันเสาร์หั้นแหละ มีอันพี่กิติยา 1,000 บาทจากทางเยอรมัน
ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง
แล้ว ก็พี่ภรดา 1,000 บาท แล้วก็เจนุชทางคำม่วนหั้นเนาะแขวงคำม่วนเรา300
อ่า
ขอบคุณหลายๆเนาะที่มาซอยเอื้อยเพิ่น
ขอบคุณและขอบใจเด้อเจ้ขอบพระคุณหลายๆเบิดซุผู้ซุคนที่ฝากมาก่อนหน้านั้น
ที่มาช่วยเหตุการณ์
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล
ขอบใจแทนเพิ่นเนาะ
สงสาร พวกขาน้อยยากจนไม่เป็น
ผู้ใจบุญก็ให้เป็นบุญกุศลให้
ป่วยขอให้บุญค้ำนำชู
ยับเข้ามาอีกในกล่องนะคุณ
น้องไข่เพิ่นได้รับเลยเนาะ
เด้อเจ้าเด้ อ
เพิ่นก็คือสิสบายใจเนาะบ้านนี้
ไปแบบบ่ห่วงแล้วบัดนี้ ผู้อยู่ก็สู้
ข้าวนำทู
เสียเงินอีกก่อน
ต่อเนาะ
โดย
แสนเขาจะเอาไหล300นั่นไหล100,000ในเดือนนะ
ฮะ
ต้องส่ง
ป้า
แม่น
ลงให้
ถ้าร้านธรรมดาก็สิ
พอดีเป็น2,300
แม่น
เก็บไว้ในโต๊ะโลดอันนี้นะไว้ใส่จานนั่นแหละ
เงินนี่เพิ่นก็สิใช้ ไปในทางที่ถูกต้องเนาะแล้วก็มีประโยชน์
ก็ขอขอบคุณพี่น้อง
นั่นแหละ
ก็
หลายๆเนาะที่ว่าให้
ในการในงานแหละพี่น้องเอ้ย
การการงานช่วยเหลือพวกข้าก็ขอขอบมกขอบใจนำเอื้อยน้องหลายๆเนาะแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรง
ค่าใช้จ่าย
มีแต่ได้ขายได้มีสา
มีแต่ซิปพี่น้องเอ้ย
ธุมีแรงเจ้า
ขวัญนี่ <laughs> ถึกด่าบ่าวบอยให้คนอันเก็บเงินนี่ใส่จ่ายเงินนี่ผิดแล้วซั่นบ่เงินเราฝากไว้นำเจ๊สายแดกพี่น้อง
แม่น
บ่ได้ปาไว้นำมันดอก เวลาไปจ่ายน่ะคือให้มันเอาไปจ่ายแต่ว่าเงินน่ะบ่ได้ให้มันไปเก็บ
เข้าใจผิดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ที่เราไปจ่ายมื้อวานนี่กับไปจ่ายค่าหมูนี่ก็
เออเอาเก็บรถด้วย
ที่เจ๊แสดกเพิ่นแนะนำไป
แต่บัดนี้เงินน่ะเงินทุก
เด้อพี่น้องเอ้ย
เงินจำนวนนั้นน่ะคือไว้ในอันเจ๊สายแดกเพราะว่ามันใกล้เด้มี
อืม
ไอ้เวียกมีงานก็ โน่ก็ว่างก็มาซอย ก็ไปซื้อของซื้อหยังเขา
โดยก็มา
อืมคันว่า
ช่วยกันเนาะในจัด
อือ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เอื้อยมาอยู่เฮือนแล้วก็เอามา
ในการในงาน
อืม
ฝากน้ำเอื้อยนี่แหละ
เออเวลาไปซื้อของซื้อหยังก็ไปเอาเงินนำอีเจ้ไปซื้อ
อืม เออ คันว่างก็มาพี่น้องเอ้ยเฮานะ
เราก็ตัวเราเองเราก็บ่ได้คิดว่า
โดย
อัน สิมาแบบ ยอดบริจาคสิมาถล่มทลายปานนี้ดอกบ่ได้คิดว่ามันสิฮอดปานนี้นะ เมื่อวานนี้ 65,000มื้อนี้
เฮาที่แรกเฮาก็
อีก2,000 67,000
อืม
67,700
อืม
67,700แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดว่ามันสิฮอดพู้น
เฮาว่าควันก็มาเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าหนี้ก็ไปจ่ายเรียบร้อยเบิดทุกร้านแล้วแม่นบ่
โดย
โดยแม่นแล้วจ่ายเบิดแล้ว
อืมนี่แหละ
ขอบใจขอบบุญขอบคุณอีก
ใจละ
ขอขอบคุณ
ครั้งเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อส่วนมากน่ะมีแต่
หลายๆ ทุกๆคน
อืม
พี่ป้าน้าอาทางฝั่งไทยเนาะคนไทยใจดีที่สุดเลย
อืม ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไวๆเด้อ
อืม
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
ให้สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย
บ่จักหยังเว้าพี่น้องเอ้ยปลาบปลื้มใจแฮง
โอ๊ย ขนลุกเดะ เออขนลุก
มีบุญข้ามบุญสู้พระเจ้าเด้อ
หมวกหนาว
เฮาก็ซ่องน้อยๆเนี่ยเฮาก็มาถ่ายทำอิฐมาแหละอีต้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งว่าสิลองเบิ่งว่าลางเทื่อมีผู้ใจบุญมาซอยวะ
พี่น้อง
ซอยว่ะ โลด
อืม
นี่
อีต้น
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเหล้าขาวปานนี้
ข้าน้อยก็หาก็ขึ้นมาแต่เทพื้นบ่งอยู่ของนางไข่ดาวเนาะหาก็เป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องก็ที่ว่าเอื้อน้องฝากมา
ไปเทอันตีนธาตุ
ตีนธาตุหรือว่าตีนพระเจดีย์หั้นแหละ
ที่ความอุดหนุนเจ้า ที่มาที่ว่ามาช่วยเหลือในการงานของพระก็ขอขอบคุณหลายๆก็ยังขาด เทก็เรียบร้อยแล้วมีแต่ขาดแต่ว่าคือที่ว่าคือพ่อแม่ ที่เว้าหั้นแหละ เรียบร้อยแล้ว ขอขอบใจหลายๆ
อัน อันแหละว่าอยู่เรือนไผ คือหลังใหญ่แท้คือหลังงามแท้ปูกระเบื้องถ้าบ่เข้าใจก็กลับไปฟังอยู่ต้นคลิป
อืม
อืม
<laughs> พากลับไปฟังอยู่ต้นๆแล้ว รีกลับไปฟังอีกพี่น้องเอ้ย
ยังถามยังอีกถามใหญ่อีกเนาะ
กะ อืม เมนูน่ะเราก็คิดไว้แล้วแหล้ว ในงานนั้นก็ได้แต่ว่า อันว่าสิเอาหมู งัวน่ะมันเป็นโรคซุมื้อนี้มัน
แม่นงัวมันกิน
อืม
เบื่อย้าน
บ่ได้มันเป็นโรคพี่น้องเอ้ย
มันติดโรค
บ่กล้ากิน
ปกติน่ะคันมีการมีงานน่ะเขามีแต่ล้มงัวบ้านเราน่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้เปลี่ยนเป็นหมูดีกว่ากับปลาเนาะแต่ก็อย่าลืมบักหุ่งมาตำ
อืม
แม่นบักหุ่งนี่คือสิ่งสำคัญเลยพี่น้องเอ้ย
ยำกุ้งยำกวนไปหาแผ่น ผูกแพ้คนแล้วบ่
ก็ เมื่อวานนี้ก็พวกคนน้อยเมื่อที่บ้านก็
โดยโดย โดยแผ่ไปหั้นแหละ
ยัง
อืม
ให้มันแล้วมันทั่ว
อืม
จักที
อืม
โอเคเอาส่ำนั้นแหละพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆเบิดทุกคนที่ติดตามเด้
ขอบคุณอีกเทื่อ
อ
ขอขอบพระคุณหลายๆ
ขอบพระคุณหลายๆที่เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเรา
อืม
ขอบคุณหลายๆที่ทำบุญผ่านเราเนาะทุกบาททุกสตางค์เราบ่ได้หักเลย
อืม
ขอบพระคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณ
ทุกๆคน
หลายๆเด้อญาติพี่น้อง
ในส่วนที่หักค่าธรรมเนียมก็คือเงินเราออกให้เนาะก็คือ ขออุทิศบุญกุศลให้น้องไปเลยเนาะในส่วนนี้ก็
แล้วก็ ใจน้องกันและที่ว่าให้กำลังใจในทางครอบครัวเบิดทุกคนเบิดทุกคนอยู่ดีมีแรงเด้อ
เอา เอา เอาคนเลย เอา เอาสาธุ
สาธุ
ขอให้ร่ำให้รวย
อืม
ขอรับสาธุ
อย่าช่วยจะเถื่อเด้อสาว
ที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ
มาทั้งเอื้อยทั้งน้องอืม
ขอบคุณหลายๆ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายช่องน้องมวยพี่น้องเอ้ย